สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะตอนนี้เรามาติดตามการแข่งขันฟุตบอลลีก เยาวชนรากหญ้า
ดูเลยครับว่าบอล
จังหวัดพะเยากันต่อนะฮะกูนี่เป็นกูที่ 2รุ่นอายุบ่เกิน 12 ปีครับสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับในชุดสีแดงดำครับ
ตอนนี้มี คู่ FC
วันนี้หนองเล็งทราย
STM
FC ต้องขอต้อนรับสองลมนะแล้วก็
เอาตั้งเกม เลยครับ
STM Academy สันต้นม่วงครับ กูนี่เจอกันแล้วครับ 12 ปี
ดู
ครึ่งแรกนะหลังจากที่กู้ก่อนหน้านี้หนองเลงซ้าย
บอลไปไม่ เผยไม่ชัด จับตามองให้ดี
รุ่น 10 ปีเอาชนะสันต้นม่วง STM ไปได้สกอร์
ผู้รักษาประตู
3-0 นะ
มาจับมาครับ ทักทายครับ
เนี่ยสนามฟุตบอลหญ้าเทียมหนองเลงทราย ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจครับ อนุเคราะห์เรื่องสนามในการจัดแข่งขันลีกของเยาวชนนะ เป็นการจัดลีกเยาวชนพะเยาครั้งแรกนะฮะของระดับรากหญ้าผู้จัดก็คือสองลม ซ็อกเกอร์สคูลนะฮะเป็นผู้จัดหลักเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณโค้ชบอมนะฮะให้เกียรติหนองเลงทราย FC เข้าร่วม ในการแข่งขันรายการนี้ตัวนะผมเนี่ยโค้ชบอม ถือว่าเป็นการพัฒนาเยาวชนของจังหวัดพะเยาครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะที่ให้การสนับสนุนเด็กๆครับผม
เกมนี้ ลงมายังไม่ได้ครับ โอ้ปีใหม่ เล่นแบบประกบ ความมันเดินหน้า ยังดูนะครับว่าคู่ที่2นะครับ เดี๋ยวคู่ที่3หนองเลงทราย FC รุ่น10 ปีเจอกับ STM Academy นะครับ มาดู เกมนี้นะครับนี่คือคู่ที่2ครับรุ่น12 ปี ดูทางด้านของโฟกัสสองลง โฟกัสหาจังหวะหาช่องว่างครับมาดูได้ไม่ได้ครับต้องลุ้นต้องดูแล้วครับโฟกัสสายลัดล้อไปครับมาดูมาสองลมไหลบอลชิดบอลยังไม่ได้ เอาละครับอาเซียน ไอ้ตกใจครับอาเซียนครับ STM ชี้นะครับ
ตอนนี้ผมย้ายฟังมาถ่ายคลิปแหมฟังหนึ่งนะฮะ
สีม่วงนะ STM Academy มาเวลานี้สร้างความปั่นป่วนนะครับน้องลง สองลมซ็อกเกอร์สคูล วันนี้ต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ สองลมนี้จะมีสีเสื้อ ด้านหลังนี่จะเป็นรายชื่อ มีทั้งชื่อลูกคุณพ่อคุณแม่ครับมากันหมดแล้วครับ มาผู้ปกครอง วันนี้จะมีฟุตบอลคู่พิเศษนะครับ
ยิง
โอ้โห เท้านักขนาดครับน้ำหนักโอ้โห ดังตึบเลยนะฮะ
ไปตรงโกพอดีนะ
ยิงโหนเต็มข้อนะฮะนี่
โดนอะไร
นะครับจะรู้ตกลงได้ไม่ได้ครับทางด้าน ATM ครับ
เก้า เยี่ยม
ก้าวไหนได้ไม่ได้ครับก้าวไหน โอ้ดูเวลานาทีนี้ STM พยายามไล่บี้พิษพยายามจะไปแล้วครับมาดูครับเด่นดังดูดิ STM Academy มา สอดแทรกมาครับน้องบูมน้องบูมพยายามไล่บี้แล้วครับตอนนี้ครับบี้ไปดูหนูไปด้วยแล้วครับน้องบูม
เยี่ยมมาก
พยายามไล่บี้ เอาละครับจังหวะเป็นของใครครับ สมาร์ทดู มาร์ทหมายเลข10นะครับ STM Academy นี่คือการแข่งฟุตบอลที่บอกได้เลยครับว่าวันนี้ต้อนรับทุกๆท่านสู่บรรยากาศเข้าชิงถ้วยของท่านเลขานุการนะครับ ที่จะพบกันธมิตรครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพะเยา มาลาล่าลาล่าหรือไม่ครับมาสองลมพยายามตีเครื่องมาสองลมพยายามไหลลื่นได้ไหมนะครับสองลมจี้มาสองลมจังหวะนี้โหดูครับ อาเซียนเซฟไว้ได้ครับโอ้เสียงกรี๊ดมาแล้ว สองลมซ็อกเกอร์สคูล เอาละครับทางด้านของฮีโร่ครับฮีโร่พยายามจะจี้แบบศิลปินเดียวยังไม่ได้ครับฮีโร่ เอาละครับนี่คือสีสันบรรยากาศสู่สนามหญ้าเทียมหนองเลงไส้ ดูครับพระเจ้าทองทิพย์คู่นี้ฮีโร่โอ้โหดูว่าวันนี้
เซฟดีครับ
มา อาเซียนวันนี้เหนียวเหลือเกินเหนียวหนึบเหลือเกินครับเอาเลยครับมาบุกเยอะก็จริงแต่ยิงอาเซียนไม่ได้ครับต้องดูครับ เอาจนได้ครับฮีโร่ครับ1-0ครับ สองลมเอาจนได้ครับ จิ้มเข้าไป 1-0ครับฮีโร่ ครับ19 นาทีฮีโร่ครับ โอ้ 1-0ครับ มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ จังหวะนะครับจังหวะนะครับยังอยู่ที่สองลมงัดมาดูทางด้านของ STM ครับสมาร์ทพยายามไล่วี่แม่อาเซียนเสียเป็น1 ประตู ดูนะครับทางด้านของสมาร์ทจะไปเองหรือไม่ครับดูเก็บไปได้ต่อหรือไม่ครับเพียครับไหลบอลชิงบอลนะครับ มาสมาร์ทไปยังติดโฟกัสครับโฟกัสสองลม มาดู เสียงเชียร์มาแล้วครับเสียงเชียร์มาแล้ว ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้โห เอาจนได้ครับ2-0ครับเล่นหมายเลข9ก็หาเลข โฟกครับโฟกครับเล่นหมายเลข9นะน้องโฟก2-0ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
วันนี้ถ้าผม บันทึกคลิปวิดีโอขาดไปพ่องก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับต้องมี จังหวะที่ต้องไปดูแลเด็กๆแล้วก็ตามเด็กๆในการลงตันทำแข่งขันด้วยครับผม ทีมงานของเรายังเซ็ตบลงตัวเตือนะฮะแต่จะได้วันนี้นี่ถือว่าเราได้ทีมงานในส่วนของเครื่องเสียงไปแล้วนะฮะ ต้องขอขอบคุณหมวดพงษ์นะฮะ หมวดพงซาวนะฮะ ช่วยเรื่องเครื่องเสียงนะ ต้องขอขอบคุณผู้จัดครับ สองลมสเตเดียมนะฮะ สองลมซ็อกเกอร์สคูล
ไว้ ไว้ใจนะก้าวไหน
ขอบคุณสันต้นม่วงนะ
ก้าวไหน
STM Academy นะ
มาดูเอาเลยครับต้องดูว่า FCM พยายามจะเอาคืนนะครับขอใจฉันคืนได้ไหมนะครับพวกขาได้เทียม
ทีมพันธมิตรของอำเภอแม่ใจของเขานะครับ โค้ชเก่งก็สนับสนุนเรื่อง
ND เคมอะคาเดมี่
ตาข่ายโกฟุตบอลมาให้จัดตัวนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านตั้งหนองนะฮะ โดยเฉพาะปหลวงเชิงนะหมู่2บ้านตั้งหนองครับอนุเคราะห์เรื่องเต้นแล้วก็เก้าอี้โต๊ะให้นักกีฬาละออนได้ มานั่งเล่นผู้ปกครองได้นั่งชมนะฮะ ได้อานิสงส์จากเจ้าพ่อหนองเล็งซ้ายครับมีการ จัดเลี้ยงสืบชะตาหนองเล็งซ้ายนะเขาก็เลยได้มีเต้นกับเก้าอี้ได้ใจกันเลยฮะ ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยสมาชิกและกับผู้ปกครองมาณที่นี้ด้วยครับผม นี่ทีมงานกรรมการก็สองล้มนะฮะจัดมาพร้อมหมดนะ
ดูนะครับว่า STM โดนแย่งไปได้หรือไม่ ดูครับโฟกวันนี้ประตูที่2ครับ อาเซียนครับดูนะโค้ชเก่งสั่งการแล้วครับตอนนี้ครับโค้ชเก่งสั่งการแล้วครับ STM ไล่บี้ได้ไหมได้ครับสามารถ มาดีนะครับข้างล่างครับบูม ดูว่าโฟกพยายามแต่หนี นี่คือเด็กเยาวชนยุคใหม่ใส่ใจทุกเวลาครับเรื่องของการกีฬา มา STM หนีได้ไหมนะครับสมาร์ทครับ มาดู
อุ้ย
โล่ครับ เสียงชี้ ให้กำลังใจครับขาวกับแดงครับทางด้านของสองลมซ็อกเกอร์สคูล
เรียบร้อยครับ
กลับกลายเป็นว่า3-0นะครับโอ้โห โฟกัสประตูที่3ครับทำผลงานให้ กับทางด้านของสองลมครับ ดู ATM ครับ นะครับนี่คือการปรับแผนเรื่องของ ทั้งสองทีมนี่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สไตล์การเล่นของสองลมนี่จะเป็นสไตล์การเคาะสไตล์ที่เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับน้องๆนี่วันนี้ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนไม่สำคัญครับวันนี้สร้างเพื่อนสร้างพลังครับ ดูทักษะแต่ละคนครับดูเอาละครับที่เก่งบางกี่ขึ้นมานะครับทางด้านของ STM แนวรับแนวร่วม STM ครับต้นนำก็จริงครับแต่ตอนนี้ไหลบอลมา
สันต้นม่วงนี่ผม
ดู สู้ไม่ถอยครับตอนนี้สู้ไม่ถอยครับ
สังเกตว่ามีการพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับจากสนามแรกที่สองล้มนะ นี่ครับในเรื่องของการเล่นการต่อบอล
เทียนเสนอคำ ว่า เป่ามาว่าตักลูกให้ถูกจุดครับตักลูกถูกจุดครับ
ถึงแม้ว่าดูรูปร่างแล้วจะเสียเปรียบสองล้มเล็กน้อยนะแต่
เป่าให้หน้าของโฟกัสจุดทำเป้า
นี่ฮะเห็นการพัฒนาได้ชัดเจนนะครับว่าแมตช์นี้ สนามนี้เล่นได้ดีขึ้นยังเห็นได้ชัดมากครับ วันนี้คงจะบังง่ายสำหรับหนองเลงทราย FC นะที่จะเอาชนะสันต้นม่วงนะ ต้องมาคอย ติดตามลุ้นกันครับ ดูฟอร์มแล้วนี่ครับโอ้ใจได้นะครับรุ่น12 ปี
ผู้ปกครองสองลมก็ประจำเต็นท์นะครับเราจะมีเต็นท์ที่ของผู้ปกครองสองลมนะครับจำเต็นท์นะครับเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับ โอ้โหดู เกมนี้ ประตูต่อศูนย์ STM ในจังหวะเลยครับแนวรับแนวรุก จูมง แต่ว่าโฟกัสครับหาช่องว่างยิง
โอ้โหยิงแน่นจริงๆครับหมายเลข79นะครับ
ประตูต่อศูนย์ครับ
แต่ละลูกนี่เต็มข้อเต็มข้อเลยนะฮะ
เกมนี้ความมัน
บอลเด้งโดนนะ
ทุกภาคทุกช็อตทุกมุมเลยครับ เกมแข่งขันในครึ่งแรก สวัสดีความคิดถึงนะครับวันนี้บรรยากาศสดๆนะครับหนองเล็งทราย สนามหญ้าเทียม
เรียบร้อยครับ
โล ตัวที่5วันนี้ทำได้2ประตู
สกอร์ตัวใดนะครับนี่
เลยครับเรื่องของทักษะ ไปเรื่อยๆ
4-5-0 นะ
พยายามจะแก้ไขแก้เกมนะครับ
ตอนนี้ ปลายสกอร์นะฮะเขาบ่ได้เตรียมมานะ
เรามีความสุขด้วยกันนะครับสร้างสรรค์สิ่งดีๆ
ประมาณ 4-5 ประตูต่อ 0ละเดี๋ยวเช็ค เป็นทางการแหมสกกำกันครับ
วันนี้ชิงถ้วยของท่านเลขานุการครับเลขาออก อินทภพกันเทอมิตร กับดีๆวันนี้ขอบคุณเรื่องของสถานที่ ขอบคุณท่านสุรชิตดวงจันทร์ครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล แม่ใจ เอาละครับป่า เลงทรายตัวโฟกัสครับ ใจสับมา
สกัดเข้าประตูตัวเองครับ
ว่ากันว่าครับโอ้โห ดูครับปองคุณครับ ประตูต่อศูนย์ ทำได้ครับปองคุณครับ เล่นหมายเลข77
สกอร์จะได้สกอร์จะได้จำได้ก่อน 6-0แล้วโอเค ครึ่งแรกครับ6-0ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ